เจ้าคุณปู่มาจัดทรงหน้าหลังใหม่ พร้อมเปลี่ยนโช้คหลัง PT Auto Speed แกน ยี่สิบ จัดให้ค่ะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาเลยจ้า วันนี้มาส่งงานเอ่ออีซูซุอะไรล่ะ เค เอฟ อาร์ หรือ ดราก้อนอาย หรือว่าอีอย่างเนาะ <laughs> ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกกันทีนะแต่ก็โอ๊ยตายแล้วคิดก่อนแต่ก็พูดพลาดไป โอเคค่ะ หลังจากคุยระยะกันเรียบร้อยแล้วช่างวัดระยะด้านหน้าด้านหลังแล้วว่าลูกค้าต้องการเท่าไหร่ เราก็มาทำการถอดล้อเลยจ้า ถอดล้อออกค่ะ แล้วก็ถอดแป้นแหนบออกค่ะอ่าเอาสามขาเข้าไปรองใต้เพลาขันน็อตด้านหน้าด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วยกแหนบลงมาเลยจ้าอ้าวแหนบด้านหน้าอ่าแหนบด้านหลังลงมาแล้วยกไปให้ช่างกดดัดกันดีกว่าสำหรับคันนี้ลูกค้าใส่ก้อนโหลดมาแล้วจ้าต้องการจะโหลดเพิ่มแล้วก็ต้องทำการดัดแหนบเพิ่มจ้าอ่ะเอาแผ่นรับน้ำหนักออกจ้า แล้วเราจะขึ้นไปให้ช่างกดดัดกันก่อนดัดช่างก็ทำการวัดระยะอีกรอบค่ะเพื่อความชัวร์เนาะหลังจากนั้นเราก็ไปโยกกันเลยจ้าไปจ้าแหนบที่ร้านนะคะ ดัดนะคะจะไม่มีคลื่นนะคะ ไม่เป็นคลื่นเพราะช่างต่ายดัดถี่มากเลยค่ะ คุณขาดัดถี่แล้วก็ดัดละเอียดมากเลย แล้วก็แหนบที่ร้านจะต้องดัดให้เท่ากันทั้งสองตับนะคะ คุณขาจะไม่มีการดัดเผื่อดัดเกินเนาะสำหรับที่ร้านนะคะ โอเคค่ะ ช่างวัดระยะเรียบร้อยแล้วได้ แล้วก็ทำการประกอบแผ่นรับน้ำหนักเข้าไปเลยจ้าอ่าประกอบถอดยังไงใส่แบบนั้น แล้วก็วัดระยะอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์เสร็จแล้วก็ยกมาใส่ที่รถกันเลยค่ะ นี่จ้าอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วยกขึ้นไปใส่เลยค่ะ ที่หูแหนบด้านหลังแล้วก็ต่อด้วยหูแหนบด้านหน้าหลังจากนั้นขันให้แน่นเลยจ้า เรียบร้อยแล้วเอาก้อนโหลดไปใส่ค่ะ เอาสามขาออกค่ะอ่าขันน็อตด้วยมือเหมือนเดิมใส่แป้นขันน็อตด้วยมือบล็อกไฟฟ้าเลยจ้า แล้วก็นี่จ้ะช่างแอบให้ให้แอบดูช่างแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำการเปลี่ยนโช้คหลัง PT Auto Speed แกน ยี่สิบ นี่จ้าวัดระยะอะไรเรียบร้อยแล้ว สีฟ้าฟ้าพร้อมประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีแปะไปให้ที่ร้านแล้วก็มีสติกเกอร์ของทางร้านจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการใส่ล้อเลยค่ะ ขันน็อตด้วยมือเหมือนเดิมจ้า แล้วค่อยอัดด้วยบล็อกลมแล้วกันน็อตปีนเกลียว เดี๋ยวใส่ล้อเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการปรับด้านหน้าให้ลูกค้าค่ะอ่าช่างไปลากไปเลยอ่าเห็นไหมช่างก็ไปนอนส่วนแต่ก็วัดระยะแล้วก็แจ้งช่างนะพอหรือยังพอหรือยัง <laughs> โอเคค่ะ ช่างมุดไต่วัดช่างมุดไต่วัดสองฝั่งกันอยู่เนี่ยแหละค่ะอ่าวัดได้ระยะเรียบร้อยแล้วก็เก็บของเลยค่ะ แล้วก็วัดปอนเตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน